True 5G เอาใจสาวก IT ร่วมสนับสนุนมหกรรม Mobile and IT Festival สุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองกับงาน MBK Center Presented BaNANA x True 5G Mobile and IT 2022 โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเจริญ ลิ่มกังวาฬมงคล ผู้อำนวยการบริการอาวุโสด้านการจัดการระดับภูมิภาค บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมาร่วมพิธีเปิดงาน ทั้งยังมีโชว์มินิคอนเสิร์ตจากไอดอลหญิงชื่อดัง BNK48 รวมไปถึงพรีเซนเตอร์ True 5G อย่างเซ้นต์ ศุภพงษ์ก็มาร่วมพูดคุยในงานด้วย
กระดุกกระดิกได้นะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวฮะ
จับมือกับทางพันธมิตรนะครับทาง MBK Center แล้วก็ทาง Banana นะครับในการที่มาจัดเราเรียกว่าคาราวานสินค้าที่เป็นทั้งมือถือ mobile และ IT ลูกค้าสามารถนำมือถือเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ 5G ได้นะครับในงานอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่ามาร่วมงานของ MBK Center นะครับ Banana X กับ True 5G Mobile และ IT ใน 2022 นี้นะครับมีของดีๆพิเศษพิเศษเยอะแยะมากมายเลยก็อยากให้มาร่วมงานกันนะครับเพราะว่าเราจะมาโชว์ศักยภาพของ True 5G นะครับที่เรามีสัญญาณเร็วแรงและครอบคลุมทั้งประเทศโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้า True นะครับก็เอา True Point แค่ 300 คะแนนเท่านั้นเองนะครับเอามา แลกสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่คุ้มค่าครับสำหรับลูกค้า
True 5G นะครับ True 5G เรานะครับผมก็อย่างที่แบบว่าท่านผู้บริหารบอกไปเลยครับว่าเราอยากชวนทุกคนครับมาเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่กันหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เน็ตแบบว่าติดขัดจังเลยอยากชวนทุกคนมาเปลี่ยนแบบว่าเน็ตเป็น True 5G ด้วยกันนะครับผมเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น True 5G ครับผมและโปรโมชั่นที่เริ่มต้นนะครับแค่ 399 บาท คุณก็ได้เน็ตคุณภาพครับเรียกว่าได้ทั้งแบบเน็ตคุณภาพได้ทั้งเครือข่ายคุณภาพไปในตัวเลยครับผม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ